ทริปเนี้ยเราจะมากัน แปด วันนะคะ ให้ทายไปทำอะไร ม้วนผมแต่งหน้าขนาดนี้ไปดำน้ำ น้ำใสมาก
ไม่ไม่ไม่ไปไปขายของ
ไปทานข้าว
ไปขายของดีค่ะ
เงียบมากขอบคุณนะคะ เขามาเตรียมแล้วเขามาเตรียมแล้ว
ดูผัวไว้ หัวไม่มีวันเปียก หนึ่งชั่วโมงนี้หัวจะไม่เปียก
อยู่บนรถกันแล้วนะคะ ตอนนี้สวัสดีเป็นทางการนะคะ เราอยู่กันที่ภู อะไรนะ
ภูเก็ต
วันนี้นะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ChicCarRent ค่ะ เที่ยวชิคๆไปกับชิค
คาเลนค่ะ
ไปกันเลย เย้ อ้าวลุงเงียบมากเลย จูเป็นคนบอกว่าตัวอะไรตกอยู่ในน้ำ มันกัดไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
มันอร่อยไหมคะ
เขาเขาไม่กิน
ไม่ ไม่อร่อย ไอจูช่วยมาแห้งได้เลยเก่งมากเลย ไอไฟเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าวันที่สอง จริงๆเหมือนวันที่หนึ่ง เราลืมบอกไปเลยว่าจริงๆอะทริปเนี้ยเราจะมากันแปดวันนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนเนี้ยให้ทายไปทำอะไร ม้วนผมแต่งหน้าขนาดนี้ ไปดำน้ำ ไปดำน้ำ หนักกว่าคือพี่โชหนีบผมมาด้วย
นี่ผมอะไร ธรรมชาติเลย
<laughs> เราจะไปไหนนะ
ท่าเรือทับละมุ
ท่าเรือทับละมุ อ่ะ เดี๋ยวไปเลยนะคะเรามาลงเรือกับ Loveandaman นะคะ ก็งงมาก งงอะไร งงว่าม้วนผมมาทำไมดีกว่า
คุณปรัชค่ะสองท่าน น้องอ่านถูกใช่ไหมคุณพี่ ผิดเหรออ่านอ่านว่าอะไรคะ อ๋อโอเคโอสอเสือมันหายคุณพี่ขอโทษทีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ หรือว่าเรียกว่าหลับสามตื่น แล้วก็จะถึงที่จุดดำน้ำจุดแรก ตรงเนี้ยเขาให้ลงประมาณครึ่งชั่วโมง เมื่อเช้าอย่างที่เห็นในอินเสิร์ตนะคะ ก็คือว่าที่เนี่ยไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยก็ได้ ก็มีอุปกรณ์หรือว่ามีพวกชุดใดๆเนี่ยขายอยู่ข้างหน้าเลย เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะซื้อที่นี่ได้เลยอ่ะแต่ว่าที่เนี่ยถามว่าเราลงน้ำกันไหม ก็พูดเลยว่า ถ้าลงตรงนี้ก็คืออ่าหน้าพังผมพัง แล้วก็เลยจะส่งผู้ที่ว่ายน้ำไม่เป็นลงไป แต่แต่เขาก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ตอนนี้ ซึ่งก็เวลาผ่านไปแล้วประมาณยี่สิบนาที และอีกสิบนาทีจะลงไหม
ไม่ได้ ไม่ได้กล้ากลัวๆเดี๋ยวค่อยลงทีเดียว
เอาไหม เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวเปียก
<laughs>
คนใต้นะคะเขาจะเรียกรองเท้าว่าเกือกนะคะ ที่มาของอ่าวเกือกมาจากหินก้อนด้านนี้ค่ะ หรือชาวต่างชาติเขาจะเรียกว่าโดนัลด์ดักเบย์นะคะ หรือว่าคล้ายกับหัวเป็ดนั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของด้านบนหินสามเหลี่ยมด้านบนนั่นคือหินเรือใบนะคะ ที่บอกว่าเป็นสัญลักษณ์ประจำหมู่เกาะซีมิลัน
ทรายนุ่มมากเลย
ใจนุ่มมาก นี่เราก็จะเดินมากันแบบนี้นะคะ ถึงเกาะซีมิลันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายรูปที่จุดชมวิวข้างบนนะคะ
ประมาณห้าถึงสิบนาทีค่ะ ปีนหินขึ้นไปเล็กน้อย
ก็คือชุดพร้อมมากวันนี้
มีหิน นิดหน่อย
โอ้โห ฮะ
ทำไมถึงเสียงหอบอ่ะ
ของมันหนักอ๋อ ถึงแล้ว
เฮ้ยนี่คืออะไร สวย
เหนื่อย นี่คือซีมิลันโย จุดที่เขาอะมาถ่ายรูปกันคือตรงนี้นะคะ ขึ้นทางลงทาง ไม่ได้เหนื่อย ก็โกโกหกกันไป เดี๋ยวไปดูรูปดีกว่าไม่พูดเยอะ กะเพราหมึก อร่อยมาก กำลังจะลงไปดูปลา ไปดูปลานีโมกัน ฉันเองทุกคนก็ไม่ต้องตกใจเหลือแต่ตาตลกมากวันนี้คืออะไรรู้ป่ะทำทุกอย่างบนใบหน้ายกเว้นรองพื้นถึงรองพื้นก็คงไม่อยู่มันว่ายดำน้ำซะขนาดนี้เกาะที่สี่เนี่ยเขาก็พาให้เราอะมาพักผ่อนหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ซึ่งอยากกลับบ้านแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เขาเรียกว่าหาดอะไรอะ หาดอะไรนะคะ หาดเจ้าหญิงน้ำใสมาก ก้าวเดินไปบนพื้นทราย
มาตัว
ฉันต้องแปลกใจ
มาตัว
เหตุไฉน ไม่มีร่องรอยคิดว่าความรักเรา
มาเร็วเร็วเร็ว
ถ่ายรูปเสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะป๊าป๊า
เวลาอยู่กลางแดดมันจะมองไม่ค่อยเห็นจอ ก็อาศัยแบบวัดดวงเอา
เออ เก็บขยะหน่อยโฟมอะไรไม่รู้
อ๋อนี่คนดีเป็นไง
พี่โชว์เป็นช่างภาพที่ถ้าเห็นตึกนางจะถ่ายได้ต้นไม้ใบหญ้าทิวเขาทะลงทะเลนางก็จะนางก็จะหลับไปนิดนึง
เนี่ยขยายแล้วเนี่ย
เอา เดี๋ยวกลับโรงแรมก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูว่าย่ากับเชจูทำอะไรบ้างวันนี้นะคะไปดูกันเลย
ลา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 เฮ
มาพอยัง เสร็จหรือยัง ช้าๆลูกช้าๆนี่มีเตียงเสริมด้วยเห็นไหมเตียงเสริมของเชจู
นี่
ใช่
นี่มีผ้าเช็ดตัวด้วย
ใช่ค่ะอ่ะไปแล้วไหนอีกคะ
อุ้ยซ้อนกันเลย
ซ้อนกันเลยแล้วไหนคะ ห้องน้ำ
นี่ไง มีที่อาบน้ำ
ขวามือมีอาบน้ำฝักบัวนะคะว้าว
ที่สระว่ายน้ำ
เปิดไปเป็นสระว่ายน้ำเลย
กว้างเลย
โอ้ มีอ่างอย่างนี้ด้วยอ่ะ
หาจุ่มดีกว่า
อืม โอเค โอเค เย็นไหมคะ หาดอยู่นู่น มันมีของเด็กด้วย ตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วไง จะห้าโมงแล้วมั้งเนี่ย ไม่งั้นตอนกลางวันไม่ยอมเดินออกมาเขาบอกว่าร้อน จะนั่งครบสามตัวเลยเหรอลูก ดีนะ นะ เป็นลิงเลยเหรอ
สวัสดีเช้าวันที่สามค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้องกัน แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปทานข้าว
ไม่ไม่ไม่ไปไปขายของ
ไปทานข้าว
ไปขายของดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปทานข้าวกัน
เราไปเราไปขายของกัน
เจจูเมื่อวานตอนที่เจจูเล่นน้ำอ่ะ มัมม้าว่าให้จูอ่ะหน้าเหมือนป๊าเลย
จะอยู่เป็นผู้หญิงนะ
หรอ เสร็จแล้วค่ะ
อะไรกาโตโลไซมาแต่กี่คุณค่ะ
เอาไปทำอะไรกินคะ
แกงส้มครับ
อ๋ออุ้ยได้เป็นถุงขนาดนั้นเลยเหรอคะ ดอกแครคุณลุงเก็บได้เป็นถุงเลย
มันจะยอด
ไอจูจะไปไหนนะคะ
ไปขายของ
พูดได้แล้ว เพราะว่าเจจูส่งเข้าคิดขับไปละ คิดขับเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงนี้แหละ ทุกคน คือเรื่องของเรื่องอ่ะ เราจองที่เนี่ยสามคืน แล้วก็มันจะได้อะไรนะป๊าป๊า
เป็นโปรโมชั่นถ้าเกิดจองสองคืนอะแถมสปาอะไรพวกเนี้ย
ไปไปสปากันนะคะ ไปนวดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อนะคะเดี๋ยวขอไปรับลูกก่อน
ไปไหนมาคะ
ไปนวดมาค่ะ
ไปเมืองมาเหรอคะ
คนนี้หิวยังคะเนี่ย
ยังไม่หิวค่ะ
โอเค
ตรงอย่างเดียว
ได้ขอบคุณนะคะ
ไปแยกขวาแล้วไปจะไปภูเก็ตงั้นไปตามถนนนี่อย่างเดียวเลยอย่างนี้เลย
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เที่ยวชิคๆไปกับ ChicCarRent เราอยู่กันที่ตลาดเก่าเมืองตะกั่วป่า เงียบมาก <laughs> คือว่าถ้าใครจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ อยากให้คึกคืนเนี่ยต้องมาวันอาทิตย์นะคะ ก็ประมาณสักบ่ายสามเป็นต้นไปป่ะที่เมื่อกี้เขาบอก ใช่ ก็แถวนี้ก็จะมีแบบของขาย แถวเนี้ยมันถ่ายรูปได้ชิโนโปรตุกีสพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้ แต่จำเขามาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราลงมาถ่ายรูปกับสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสกันนะคะ กว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้นะคะ ต้องบอกเลยว่าถามคนเยอะมาก ต้องขอบคุณน้องคนแถวกลุ่มข้างหลังนะคะเนี่ย ไปไหนแล้วไม่รู้ เห็นหรือเปล่าคะในคลิปน้องบอกถนนเส้นเนี้ยวันอาทิตย์ทั้งเส้นนะคะ เขาก็จะขายของกันเป็นตลาดคนเดินอะไรประมาณนี้ ของที่น้องๆแนะนำให้ทานนะคะ เมื่อกี้คือเต้าซอ เต้าซอ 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 เดี๋ยวเราเดินไปสามก้าวเราก็ลืมแล้ว เพราะแดดมันร้อนมากเลย เรากำลังจะเดินไปตามหาเต้าซอกัน เหมือนที่น้องๆเขาแนะนำนะคะ น้องน่ารักจังเลยอ่ะ พี่ต้องไปไง ได้ เฮ้ย สนุกอ่ะ น่ารักจังเลยเด็กๆ รักทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ น่ารักจังเลยเราไม่รู้จักชื่อเลยอ่ะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อสตังค์ชื่อแอมค่ะ
แอม
สตังค์
สตัง
แป้ง
แป้ง
ไกด์ค่ะ
ไกด์ยินดีที่รู้จักนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปอยู่ น้องๆบอกว่าพี่เจอเต้าซ้อยัง บอกยัง น้องก็เลยอาสามาส่ง น่ารักมากทุกคน
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ใหม่ๆนี่มันใหม่ๆลูกแล้วมันจะอร่อย
ใครใครทำอะครับ
เออที่ร้านนู่นเนี่ย
อ๋อนึกว่านึกว่า
ไม่ไม่ไม่ยายก็ไปซื้อมากินมานั่งกินกาแฟกัน
ข้างในนุ่มอ่ะ
อ่าข้างในนุ่ม
กินกับชาร้อนๆน่าจะอร่อย
เออ
เนาะ เฮ้ยตรงนี้สวยอ่ะบ้านเนี้ยชมรม อ้าวน้องๆคันว่าดีใจอ่ะ ไม่เคยคิดเลยอ่ะว่าแบบมาเที่ยวอ่ะแล้วมันจะมีคนที่แบบเราไม่รู้จักเขาอ่ะแล้วเขาก็แบบ take care เราดีขนาดนี้อ่ะเขาพาเราเขาไปซื้อขนมแล้วเขาก็พูดกับเราดีมากมีคุณแม่ให้ขนมมาด้วยร้านตรงหัวมุมคือแบบเฮ้ยมันอิ่มเอมอ่ะทุกคนเราเรามาแบบเราไม่ได้คาดหวังเลย
เวลาไปเที่ยวอะ
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่มันนอกเหนือจาก plan อะที่มันที่เราไม่ได้
อืม
plan ไว้อะ
ใช่ใช่อันนี้เราไม่ได้แพลนไว้
ส่วนใหญ่เราประทับใจทุกครั้งเลยนะตั้งแต่เราเวลาตอนที่เราไปบาหลีอะที่เราไม่เคยมี plan surf ไว้อะ
ใช่
เราไปกันกี่วันห้าวันแล้วเราไม่มี plan surf เลยแต่ว่าพอเราไปเล่น surf อะ
แล้วก็ชอบ
เรากลับประทับใจ surf มากที่สุดแล้วก็ตอนที่เราไปเชียงใหม่อะ
อืม
ขี่ม้าเราไม่ได้ plan ไว้ พอเราได้ไปขี่อะ
ใช่ใช่
รู้สึกว่าแบบ มันสนุกอะ
อืม
อะไรนอกเหนือจาก plan บางทีมันก็ก็ดีนะ
อืม พระอาทิตย์ตกกำลังสวยมาก สวยเหมือนฉัน ไปเถอะไปเล่นน้ำกับลูกแล้วไปทานข้าวกันดีกว่า เห็นไหมเขากำลังจะโชว์ไฟนะคะทุกคน ปกติอ่ะเขาจะมีวันเสาร์แล้วก็วันศุกร์มีบ้าง แต่วันนี้ลูกค้าเยอะเพราะมันเป็นวันหยุดยาวเขาก็เลยมีเพิ่มรอบให้เราดู เขามาเตรียมแล้วเขามาเตรียมแล้ว สวัสดีเช้าวันที่สี่ค่ะ มาเที่ยวพังงาได้สี่วันแล้วนะคะ ไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะ ตอนนี้ก็เช้ามาก หนาวด้วย ยังมีอีกหลายที่เลยที่เรายังไม่ถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันวันนี้ ถ้าใครเนี่ยชอบที่เอ่อถ่ายรูปนะ โรงแรมเนี้ยมุมถ่ายรูปเยอะมาก แถมกิจกรรมเขาก็เยอะ เนี่ยเขามีโยคะด้วย แล้วก็มี paddle board ซึ่งเรากำลังจะไปเล่น
แล้วก็มีคายัก
paddle board กัน
เขาเรียกคายักปะคายัก
อ๋อใช่แล้วก็มีคายักด้วย คายัก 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 พี่เขาบอกว่าถ้าน้องแค่จะถ่ายรูปอะเดี๋ยวพี่ว่ายลงไปด้วยแล้วไปจับบอร์ดให้ ซึ่งก็ตรงโจทย์กับเรามาก คอนเทนต์ล้วนๆ เราไม่เน้นปฏิบัติจริง
มันคายักเล็กๆก็ยืนมาแล้ว
แค่เชี่ยวหลานอะนะ
อืม ดูหัวไว้ หัวไม่มีวันเปียก หนึ่งชั่วโมงนี้หัวจะไม่เปียก
เปิดเท้าอีกนิดนึงครับอ่าเพื่อให้เราน้ำน้ำหนักเราได้พายเรื่อยๆช้าๆนะครับ โอเคนะครับผม
รอดหรือร่วงเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ <laughs> คว้ากล้องภาพนิ่งมาถ่ายแป๊บเดียวพี่โชว์ล้มลงไปแล้วนะทุกคน เออ เล่นเสร็จแล้ว เราก็ลงไปถ่ายรูปแล้ว ดูดิ คนอ่อนเขาเล่นยังไงไม่รู้ ผมเปียกฮะ
ผมเปียกเพราะอะไร
เพราะว่าอะไร
เพราะว่า paddle board อะ ถ้าพายไปตรงกลางอะเล่นไกลๆอะ มันจะไม่ยาก
อ่า
เฮ้ย เออ เฮ้ย คือถ้าเล่น paddle board อะอยู่กลางๆทะเลอะง่าย แต่ถ้ากลับเข้าฝั่งแล้วมันโต้คลื่นอะมันโดนคลื่นซัดอะมันจะยาก แต่ว่าอันเนี้ยทำไม
ทำไม
ให้เขาจับบอร์ดให้ แล้วก็ถ่ายรูปแอปแอโอ้โห อยากให้เห็นเบื้องหลังจังเลยอะแบบพี่เขายืนจับบอร์ดให้ใต้ใต้น้ำอะ
ทำไม เวอร์เวอร์ไม่ใต้น้ำเขายืน
ก็ข้างๆบอร์ดอะ
ห่างๆปะ
หัวเขาก็จะมิดน้ำอยู่แล้วอะ
หรอ
เขาก็ลงไปถึงอกอะ แล้วเขาก็จับบอร์ดให้อะ
<laughs> เวอร์ไปดีกว่า อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วติดตามกันใหม่ว่าอีก สี่ วันที่เหลือเราจะไปนอน หรือเราจะไปพัก เราจะไปกิน เราจะไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ย ซ้าย อี